Ain't got cash, I ain't got cash, but I got you, baby. Just you, baby. I don't need dollar bills to have fun tonight. Baby, I
จุดเริ่มต้นการแตกหักของลิเวอร์พูลช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า จุดเริ่มต้นของความแตกร้าวหรือปัญหาฟอร์มตกของลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เน สล็อตดูเหมือนจะมาจากหลายปัจจัยที่สะสมกันมากกว่าจุดเดียวโดดๆ ซึ่งหลักๆ มีดังนี้ครับ การเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมและระบบ Transition from Klopp to Slot การจากไปของเยอร์เกนคล็อปถือเป็นการสิ้นสุดยุคสมัยที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง และการมาของอาร์เน สล็อตพร้อมกับสไตล์การทำทีมที่เน้นการครองบอลที่แตกต่างจากระบบ Gegenpressing อันดุดันของคล็อปทำให้ทีมสูญเสีย เอกลักษณ์และความเข้มข้น Identity and Intensity เดิมไป ระบบการเล่นใหม่ยังดู ขาดความสมดุล โดยเฉพาะในเกมรับที่ขาดระเบียบวินัย และการ pressing ที่ไม่มีประสิทธิภาพเท่าเดิมทำให้เสียประตูง่ายขึ้นจากการโต้กลับและลูกตั้งเตะ ปัญหาภายในและนักเตะคนสำคัญ มีรายงานข่าวความตึงเครียดของโมฮัมเหม็ดซาลาห์กับสโมสรทัพผู้จัดการทีม หลังจากถูกดรอป และความรู้สึกว่าถูกทำให้เป็นตัวปัญหาตามข่าวเมื่อเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบห้า การย้ายออกของนักเตะหลัก การเสียเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แม้จะยังเป็นประเด็นถกเถียง และหลุยส์ดีอาซส่งผลกระทบอย่างมากต่อเกมรุกและเกมรับของทีม การซื้อขายนักเตะที่ไม่ลงตัว Summer Transfer Window ลิเวอร์พูลใช้เงินไปจำนวนมากในการซื้อผู้เล่นใหม่ เช่นอเล็กซานเดอร์ อิซัก ฟลอเรียน เวิร์ส อูโก เอกิติเก้ แต่ผู้เล่นเหล่านี้ยังไม่สามารถสร้างผลงานที่คุ้มค่า หรือเข้ากับระบบใหม่ได้อย่างสมบูรณ์ ทำให้เกิดความไม่สมดุลในทีม โดยเฉพาะในแนวรุกที่นักเตะหลายคนถนัดเล่นทางฝั่งซ้าย สภาพจิตใจและเหตุการณ์ไม่คาดฝัน การสูญเสียดิโอโกโชตาจากข่าวคือเสียชีวิต ซึ่งเป็นที่รักของทีม มีการกล่าวถึงว่าส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของนักเตะ โดยเฉพาะโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่เป็นเพื่อนสนิท กล่าวโดยสรุป จุดเริ่มต้นของปัญหาในช่วงปัจจุบันคือ การเปลี่ยนถ่ายผู้จัดการทีม ซึ่งนำมาซึ่ง การเปลี่ยนแปลงระบบที่ยังไม่ลงตัว และตามมาด้วย ปัญหาภายในของนักเตะคนสำคัญ รวมถึงความล้มเหลวในการซื้อขาย ที่ไม่สามารถทดแทนผู้เล่นที่จากไป และเติมเต็มปรัชญาใหม่ได้